สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนใหม่ ทุกท่านนะครับครั้งนี้เราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์ประการหนึ่งที่ เราถือว่าเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราเป็นคริสตชนที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นผู้ที่เติบโตในความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของศีลกำลัง ในความหมายของศีลกำลัง สัญลักษณ์ในพิธีศีลกำลังที่พี่น้องได้รับแล้วมีความหมายอย่างไร พระคุณพระพรของพระจิตเจ้าที่เราได้รับจากศีลกำลังนั้นเราจะนำไปใช้ให้เกิดผลในชีวิต เช่นไรนะครับวันนี้เรามาติดตามกันนะครับว่า ศีลกำลังมีความหมายอย่างไร ศีลกำลัง ในพิธีกรรมนั้นบอกอะไรกับเราเป็นต้นในพิธีกรรมที่เชื่อว่าพี่น้องหลายท่านส่วนใหญ่นะครับก็ได้รับศีลกำลังแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในโครงการเพิ่มพูนความรู้คริสตชนในวันนี้เรามาเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของศีลกำลังกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับนะว่าความหมายของศีลกำลังนั้นคืออะไรนะครับ ศีลกำลังนั้นนะครับพร้อมกับศีลล้างบาปและศีลมหาสนิท เรารวมเรียกทั้ง3ศีลนี้ว่าเป็นศีลของกระบวนการรับเข้าเป็นคริสตชนหรือเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์พื้นฐานแรกเริ่มของความเป็นคริสตชน นั่นหมายความว่าพี่น้องที่มาเรียนคำสอนตอนเป็นผู้ใหญ่ เราเติบโตเราเป็นผู้ใหญ่แล้วโดยปกตินะครับเมื่อเรียนคำสอนเสร็จแล้วเราก็จะได้รับศีลกำลังด้วยนะครับโดยเริ่มรับศีลอภัยบาปศีลล้างบาปศีลกำลังและศีลมหาสนิทนะครับทบทวนอีกทีนะครับเราได้รับศีลล้างบาปศีลกำลังและศีลมหาสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นศีลกำลังเนี่ยทำให้พระหฤทัยสถานของศีลล้างบาปสมบูรณ์แต่ในกรณีที่ นะครับอาจจะมีลูกหลานของผู้ที่เป็นคริสตชนรับศีลล้างบาปตั้งแต่ในวัยทารกหรือเวลาที่เป็นเด็กเล็กๆนะครับแน่นอนพระศาสนจักรก็คำนึงถึงความเติบโตทางความรู้คำนึงถึงการค่อยๆให้เขาเรียนรู้ในการเรียนคำสอนเพราะฉะนั้นถ้ารับศีลล้างบาปตอนเด็ก ก็จะเริ่มต้นรับศีลล้างบาป หลังจากนั้นพออายุรู้ความประมาณ7ขวบ หรือถ้าเทียบก็คงจะอยู่ประมาณชั้นประถม3นะครับ หรือบางโรงเรียนอาจจะเป็นประถมปีที่2 ก็จะมีการเรียนเพื่อเตรียมตัวรับศีลมหาสนิท และแน่นอนเด็กอายุรู้ความก็สามารถที่จะทำบาป ทำผิดต่อพระเป็นเจ้าได้ เพราะฉะนั้นก็จึงรับศีลอภัยบาปด้วยนะครับ พิจารณามโนธรรม เตรียมตัวเพื่อรับศีลมหาสนิทครั้งแรก และก็ค่อยๆเรียนคำสอนเมื่อเติบโตพอสมควร นะครับก็อาจจะอยู่ในวัยป.5 หรือป.6 ก็จะได้รับศีลกำลัง อันนี้ก็จะเป็น2รูปแบบสำหรับพี่น้องที่เป็นคริสตชนผู้ใหญ่ เราเติบโตแล้ว ก็เมื่อเรียนคำสอนมีความเชื่ออย่างเต็มที่แล้ว เราก็รับทั้งศีล ล้างบาปศีลกำลังและศีลมหาสนิทเลยนะครับ และในภายหลังนะครับ 2-3 สัปดาห์เราก็รับศีลอภัยบาปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อรับศีลกำลังเติบโตมีความสมบูรณ์ของพระสถานของศีลล้างบาปพระสถานของพระจิตเจ้าจึงมีหน้าที่นะครับ หรือบางทีเราเรียกว่ามีพันธะนะครับ ที่จะปกป้องความเชื่อนะครับ แล้วก็เป็นประจักษ์พยานของความเชื่อคริสตชนทั้งด้วยวาจาและด้วยกิจการนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่เติบโตและรับศีลกำลังแล้วพึงปฏิบัตินะครับ ตอนนี้เรามาดูนิดหนึ่งว่าในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นรากฐานของศีลศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเนี่ย พระคัมภีร์ได้พูดอะไรบ้างเกี่ยวกับศีลกำลัง ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะครับ บรรดาประกาศก ก็ประกาศนะครับว่าให้ทุกคนรอคอยพระจิตของพระเจ้า และพระจิตของพระเจ้าจะประทับอยู่เหนือพระเมสสิยานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับ เราคงได้เรียนคำสอนแล้ว พระคุณ7ประการของพระจิตเจ้านั้น จริงๆแล้วนำมาจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์ที่พูดถึง พระพรหรือพระจิตของพระเจ้านำทางพระเมสสิยา ใน7เรื่องด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็ทราบดีแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าผู้เป็นพระเมสสิยาเสด็จมา เพื่อกอบกู้เรานะครับ เวลาที่พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนจากนักบุญยอห์นแบปติสต์ พี่น้อง ทบทวนพระวรสารตอนนั้นเราจะพบว่าพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระเยซูเจ้า มีเสียงจากสวรรค์ เสียงของพระบิดากล่าวว่าท่านผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเรา นั่นหมายความว่า พระจิตของพระเจ้าทำให้นักบุญยอห์นแบปติสต์เห็น เพื่อบอกว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา ผู้ซึ่งพระเจ้าได้มอบพระจิตเจ้าและพระจิตเจ้านั้น ร่วมงานกับองค์พระเยซูเจ้านำองค์พระเยซูเจ้าในการปฏิบัติพันธกิจของพระองค์นี่คือภาพล่วงหน้าของศีลกำลังเพราะว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ปรารถนาให้ประชากรของพระองค์ให้บรรดาศิษย์นะได้รับ สิ่งที่พระองค์ได้รับด้วยนะครับได้รับการนำของพระจิตเจ้าด้วยนะครับในหนังสือพันธสัญญาเดิมอีกเล่มหนึ่งประกาศกโยเอลได้ทำนายไว้ชัดเจนถึงเจตนารมณ์ของพระเจ้า ที่ จะสำเร็จต่อไปในวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือบรรดาอัครสาวกและที่เป็นความปรารถนาของพระเยซูเจ้าซึ่งมาหลังจากประกาศกโยเอลประกาศกโยเอลเขียนยังไงครับประกาศกโยเอลเขียนบอกว่า เราหรือพระเจ้าจะหลั่งจิตของพระองค์ลงเหนือมนุษย์ทุกคนบรรดาบุตรชายและบุตรหญิง ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะประกาศพระวาจา คนชราจะฝันเห็นสิ่งต่างๆคนหนุ่มจะเห็นนิมิตในวันที่พระจิตเจ้าหลั่ง ลงมาเหนือบรรดาประชาชนชาวอิสราเอลและสิ่งนั้นก็เป็นจริง หลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ ในวันเปนเทคอสเต พระจิตเจ้าก็เสด็จลงมาเหนือบรรดาอัครสาวกที่ชุมนุมกันณห้องชั้นบนซึ่งเชื่อว่าก็เป็นห้องเดียวกันกับที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งศีลมหาสนิทในการชุมนุมของพวกเขานั้น แม่พระ อยู่ด้วยนะครับอัครสาวกก่อนที่พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหวาดหวั่นเก็บตัวไม่กล้าที่จะประกาศถึงพระเยซูเจ้าแม้พระเยซูเจ้าจะกลับคืนชีพแล้วแต่เมื่อเขาได้รับพระจิตเจ้าพระจิตเจ้าซึ่งเสด็จมาเหนือเขาในหนังสือกิจการอัครสาวกซึ่งเป็นพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่บอกว่าพระจิตเจ้าเสด็จมาเหนือเขาเป็นรูปของลิ้นไฟ และหลังจากนั้นบรรดาอัครสาวกโดยมีนักบุญเปโตรซึ่งเป็นหัวหน้าบรรดาอัครสาวก ประกาศถึงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีคนกลับใจ เป็นจำนวนมากหนังสือกิจการอัครสาวกบันทึกไว้ว่ามีคนกลับใจถึง 3,000 คนขอรับศีลล้างบาปและนี่คือจุดเริ่มต้นของพระศาสนจักรคาทอลิกเพราะฉะนั้นวันสมโภชพระจิตเจ้าอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นวันฉลองวันเกิดของพระศาสนจักรคาทอลิก และแน่นอนนะครับเมื่อได้รับศีลล้างบาปแล้วบรรดาอัครสาวกก็มีความประสงค์ที่จะ ทำพันธกิจของพระเยซูเจ้าทำให้ความปรารถนาของพระเยซูเจ้าเป็นจริงก็คือการประทานพระพรของพระจิตเจ้าให้กับผู้ที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วให้ได้รับพระจิตเจ้าอย่างครบบริบูรณ์และเครื่องหมายในสมัยของอัครสาวกก็คือการปกมือเหนือบรรดาผู้รับศีลล้างบาปและเราก็พบในหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับบทที่8ข้อ14ถึง17ได้มีการบันทึกนะครับว่า อัครสาวกที่กรุงเยรูซาเล็มก็ส่งนักบุญเปโตรและนักบุญยอห์นไปหาชาวซามาเรียนะครับเมื่อทราบว่าเขาได้รับพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วนะครับและได้รับศีลล้างบาปแล้วนักบุญเปโตรและยอห์นได้อธิษฐานภาวนาเพื่อเขาเหล่านั้น และ เมื่อทราบว่าเขายังไม่ได้รับพระจิตเจ้าเลยนะครับนักบุญเปโตรและยอห์นจึงปกมือเหนือเขาทั้งหลายและเขาก็ได้รับพระจิตเจ้าและพระศาสนจักรก็นำพระวาจาตอนนี้มาเป็นรากฐานสำคัญในเรื่องของศีลกำลังนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าในเรื่องของศีลกำลังนั้น มีรากฐานมาจากพระวาจาของพระเจ้านะครับพันธสัญญาเดิมเตรียมการกล่าวถึงศีลกำลังพันธสัญญาใหม่โดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ปรารถนา ให้ประชากรคริสตชนที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วได้รับศีลกำลังและพระศาสนจักรก็สืบทอดผ่านทางบรรดาอัครสาวก ในประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรเราจะเห็นว่า ในพระศาสนจักรเริ่มต้น ศีลกำลัง และศีลล้างบาปเป็นพิธีที่อยู่ด้วยกัน จะประกอบไปด้วยกันนะครับรวมทั้งศีลมหาสนิทด้วยนะครับแต่แน่นอนนะครับ ในสมัยแรกคริสตชนมีจำนวนน้อยแต่ในสมัยหลังๆเป็นต้นเมื่อจักรพรรดิ คอนสแตนตินกลับใจแต่จริงๆก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับ มีทารกเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็การประกอบพิธีศีลล้างบาปก็เริ่มประกอบในตอนไหนก็ได้ในระหว่างปีนะครับแต่เดิมนั้นพระศาสนจักร โรมันคาทอลิกของเราจะประกอบพิธีศีลล้างบาป ใน วัน มิสาแรกของปัสกาก็คือในตอนรุ่งอรุณ ของวันอาทิตย์ปัสกานะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นธรรมเนียมประเพณีที่พวกเราคริสตชนใหม่ ก็จะได้รับศีลล้างบาปในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นมิสาแรกของวันอาทิตย์ปัสกาเพราะว่าอย่างที่เราได้เคยคุยกันแล้วนะครับการนับ วันของการฉลองนั้นของการสมโภชนั้น นะครับหรือวันอาทิตย์นะครับการนับวันของวันสมโภชหรือวันอาทิตย์นั้นนับตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินเพราะฉะนั้น ค่ำวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น วันอาทิตย์ปัสกานั่นเองแต่ในภายหลังนะครับก็เริ่มมีการอนุญาตให้ล้างบาปในวันอาทิตย์อื่นๆได้ตลอดปีนะครับวัดตามชนบทก็มีอาณาเขตใหญ่ขึ้น พิธีศักดิ์สิทธิ์นี้พิธีแรกเริ่มของการเป็นคริสตชนการโปรดศีลล้างบาปศีลกำลังและศีลมหาสนิทโดยปกตินะครับพระสังฆราชเป็นผู้โปรดเพราะฉะนั้นนะครับพระสังฆราชก็ไม่สามารถไปทุกที่ได้ในเวลาเดียวกันนะครับดังนั้นจึงเริ่มนะครับมีการ สงวนนะครับศีลล้างบาปก็ สำหรับพระสังฆราชนะครับแล้วก็ศีลกำลังก็อยากให้พระสังฆราชเป็นผู้ถวายเพราะฉะนั้นก็เริ่มแยกออกมาว่าถ้าเป็นเด็ก รับศีลล้างบาปก่อนและภายหลังรับศีลกำลังเพื่อพระสังฆราชจะได้สามารถมาโปรดได้นะครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการมาในพระศาสนจักรในประวัติศาสตร์แต่ว่าพระศาสนจักรทางตะวันออกนะครับพระศาสนจักรคาทอลิกนะครับทางตะวันออกนะครับ ยังคงรักษาธรรมเนียมที่แม้แต่เป็นทารกนะครับเขาจะโปรดทั้งศีลล้างบาปศีลมหาสนิทและศีลกำลังนะครับแต่แน่นอนพระสังฆราชหรือพระอัยกาเนี่ย ในจารีตตะวันออกก็ไม่สามารถมาได้นะครับบางทีก็ต้องมอบหมายให้ คุณพ่อหรือพระสงฆ์ทำหน้าที่นั้นแทนแต่ว่าอย่างไรก็ดีในพระศาสนจักรตะวันออกก็ต้องใช้ไมรอนหรือน้ำมันในการเจิมศีลกำลังนั้นต้องเป็นน้ำมันที่พระสังฆราชเสกไปก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าศีลกำลังและศีลล้างบาปนั้นเชื่อมโยงกับ พระสังฆราชเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปว่าความหมายทำไมต้องเชื่อมโยงกันขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเห็นนะครับว่าตามที่พ่อบอกถ้าเป็นศีลล้างบาปผู้ใหญ่ ก็ รับทั้ง3ศีลเลยถ้าเป็นเด็กเล็กหรือเด็กทารกก็ค่อยๆเรียนคำสอนให้เติบโตแล้วก็ค่อยๆรับทีละศีลนะครับแต่แน่นอนนะครับก็อาจจะมีกรณียกเว้นในกรณีของผู้ใหญ่ที่คุณพ่ออาจจะเห็นว่าต้องการให้มีการเติบโต มีการรับศีลทีละขั้นก็อาจจะให้รับศีลล้างบาปก่อนก็คงเหมือนเด็กนะครับรับศีลล้างบาปก่อนแล้วค่อยรับศีลมหาศีลและศีลกำลังอันนี้ก็ทำได้นะครับขึ้นอยู่กับแง่คิดในการอภิบาลตอนนี้เรามาดูสิ่งที่สำคัญในเรื่องของจารีตพิธีกรรมศีลกำลังการโปรดศีลกำลังนะครับเครื่องหมายที่สำคัญที่สุด ในการโปรดศีลกำลังเรามาดูแก่นของศีลกำลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูว่าในพิธีศีลกำลังนั้นมีอะไรบ้างนะครับจารีตของพิธีศีลกำลังนั้นนะครับเครื่องหมายที่สำคัญก็คือพระสังฆราชนะครับนะหรือในกรณีล้างบาปผู้ใหญ่พระสังฆราชก็จะมอบอำนาจให้คุณพ่อ เจ้าวัดหรือคุณพ่อท่านใดที่เหมาะสมนะครับนะได้โปรด ศีลกำลังด้วยนะครับผู้โปรดศีลกำลังจะปกมือ นะครับเหนือ ศีรษะของ ผู้รับศีลกำลังนะครับและเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มาเป็นรูปกางเขนพร้อมทั้งคำกล่าวเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ากล่าวว่าอะไรแต่ตอนนี้ดูความหมายของสัญลักษณ์ก่อนนะครับการปกมือและการเจิมการปกมือหมายถึงการมอบพระจิตเจ้าและการอวยพร การเจิมด้วยน้ำมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับนะหรือการใช้น้ำมันในพิธีกรรมเนี่ยมีหลายความหมายนะครับน้ำมันอาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความยินดีการชำระล้างนะครับในชีวิตของ ชาวอิสราเอลหรือแม้แต่พวกเราเองในปัจจุบันนะครับบางครั้งก่อนหรือหลังอาบน้ำเราก็มีน้ำมันหอมเพื่อชโลมร่างกายเพราะฉะนั้นน้ำมันใช้ในความหมายของความยินดี และความอุดมสมบูรณ์ก็ใช้ในความหมายของ ศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลล้างบาปศีลกำลังก็ได้นะครับในความหมายว่าเป็นความยินดี ที่ได้รับพระพรของพระเจ้านะครับ นอกจากนั้นน้ำมันยังทำให้คล่องแคล่วแข็งแรงเพราะฉะนั้นจะสังเกตนะครับพี่น้องที่เป็นนักกีฬานะครับสมัยก่อนมีน้ำมันมวยใช่ไหมครับนวดเวลาที่ก่อนที่จะแข่งขันกีฬานะครับตอนนี้ก็อาจจะมีน้ำมันต่างๆชโลมตัวนักกีฬาเพื่อนวดทำให้เกิดความเข้มแข็งแน่นอนอันนี้หมายถึงตรงเลยการเจิมในพิธีศีลกำลังก็คือการทำให้เข้มแข็งนั่นเองนะครับ และเป็นเครื่องหมายของการรักษาโรคมีน้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่เจิมเวลาที่มี คนที่เจ็บป่วยนะครับคนที่เจ็บป่วยเราก็จะเห็นนะครับ ในชีวิตทั่วๆไปมีแผลมีบาดแผลมีความเจ็บปวดก็จะใช้น้ำมันชโลมบรรเทาความเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นในศีลเจิมคนไข้ก็มีน้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับเจิมคนป่วยเดี๋ยวพอจะอธิบายว่าน้ำมันเนี่ยมี3ชนิดนะครับน้ำมันศักดิ์สิทธิ์และมีน้ำมันอะไรบ้างนะครับนอกจากนั้นความหมายของน้ำมันยังหมายถึงความงดงามสุขภาพความสดชื่นแจ่มใส นะครับก็ศีลกำลังก็มีความหมายนี้อยู่เหมือนกันนะครับการเจิมน้ำมันคริสต์มาสที่หน้าผากยังหมายถึงสุขภาพความรื่นเริงแจ่มใสเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับบางครั้งน้ำมันก็ใช้เป็นเครื่องสำอางในปัจจุบันจริงๆก็ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความหมายของการเจิมน้ำมันเนี่ยเราพบในศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีน้ำมัน3ชนิดน้ำมันชนิดแรกคือน้ำมันสำหรับเจิมก่อนศีลล้างบาปหรือบางครั้งเราเรียกว่าน้ำมันสำหรับคริสตังสำรองการเจิมน้ำมันก่อนศีลล้างบาปหมายถึงการชำระ และการให้พลัง นะครับ มีน้ำมันอีกชนิดหนึ่งชนิดที่2น้ำมันในการเจิมคนไข้ การเจิมน้ำมันให้คนไข้หมายถึงการรักษาโรคและความบรรเทาความหมายของน้ำมันเมื่อสักครู่นี้นะครับและมีการเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มาหลังศีลล้างบาปจำได้นะครับที่พ่อได้กล่าวใน คำอธิบายเรื่องพิธีศีลล้างบาปนอกจากนั้นน้ำมันคริสต์มายังเจิมในพิธีศีลกำลังและเป็นแก่นสำคัญที่ขาดไม่ได้ในพิธีศีลกำลัง นะครับพระสังฆราชผู้โปรดปกมือ นะครับเป็นรูปอย่างนี้เหนือศีรษะของผู้รับศีลทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนเจิมด้วยน้ำมันคริสต์มานะครับในศีลบวชครั้งหน้าเราจะมาแบ่งปันเรียนรู้กันในเรื่องของศีลบวชศีลบวชนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าในเป็นสังฆานุกรไม่มีการเจิมน้ำมัน ถ้าเป็น พระสงฆ์นะครับพระสังฆราชผู้เป็นประธานในพิธีบวชจะเจิมน้ำมันคริสต์มาสที่ฝ่ามือของพระสงฆ์นะครับเป็นพิธีอธิบายหน้าที่ของพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะครับถ้าในพิธีบวชพระสังฆราชหลายท่านได้มีโอกาสไปบวชพระสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีจะเห็นนะครับมีการเจิมน้ำมันที่ศีรษะของพระสังฆราชเป็นพิธีอธิบายเช่นเดียวกันเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาอธิบายกันนะครับว่าความหมายของการเจิมน้ำมันในพิธีของพระสังฆราชและก็พิธีของพระสังฆราชเต็มๆนั้นหมายความว่ายังไงนะครับแต่ว่าการเจิมน้ำมันทั้งศีลล้างบาปศีลกำลังและศีลบวชนั้นเป็นเครื่องหมายของการมอบถวายแด่พระเจ้า เขาเป็นของพระเจ้านะครับ นะเพราะฉะนั้นโดยศีลกำลังคริสตชนจึงได้รับการเรียกว่าเป็นผู้ได้รับการเจิมนะครับและมีส่วนใน งานของพระคริสตเจ้าพันธกิจของพระคริสตเจ้าพันธกิจของพระคริสตเจ้าคืออะไรการสร้างอาณาจักรสวรรค์ให้เกิดขึ้นในโลกนี้อาณาจักรสวรรค์ในโลกนี้หมายถึงอะไรอาณาจักรสวรรค์ในโลกนี้หมายถึงอาณาจักรที่ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซูเจ้ารักพระเจ้าสุดดวงใจและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำสิ่งดีงามเหล่านี้นะครับน้ำมันคริสต์มาสเป็นน้ำมันที่ ผสมด้วย น้ำมันหอมหรือยางหอมที่น้ำมันหอมที่ทำมาจากยางหอมของต้นไม้ที่เรียกว่ายางบาลซัมเพราะฉะนั้นต้องการให้มีกลิ่นหอมเพื่อที่จะบอกว่าชีวิตที่ดีๆอย่างเนี้ย ทำพันธกิจของพระเยซูเจ้าเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อที่สมบูรณ์เนี่ยคือชีวิตที่ส่งกลิ่นหอมของพระคริสต์เจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรารับศีลกำลังแล้วเราต้องส่งกลิ่นหอมของพระคริสต์เจ้าด้วยกิจการที่ดีในชีวิตนะครับและแน่นอนนะครับ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วในภาพรวมของศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับมีศีลศักดิ์สิทธิ์3ประการ ที่รับแล้วมีตาประทับขององค์พระจิตเจ้ารับได้ครั้งเดียวในชีวิตจำได้ไหมครับศีลล้างบาปศีลกำลังนี้และศีลบวชนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับศีลกำลังแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระคริสต์เจ้าเรามีตาของพระคริสต์เจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรา ได้รับการปกป้องจากพระเป็นเจ้าเมื่อเราเป็นคนของพระองค์ทำหน้าที่ประชากรของพระองค์